สวัสดีค่ะครูพินนะคะเป็นหุ้นส่วนในระดับ Super VP TSW นะคะของบริษัทค่ะ วันนี้นะคะครูพินจะมาแจงในเรื่องของรายได้ของระบบ TSW ซึ่งมันมีหลายทางมากเลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่าง วันนี้ถ้าเรานะคะเปิดบิลในตำแหน่งสูงสุดนั่นคือ Super VP เนาะเราก็จะได้สินค้ามาในสต็อกอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามีการขายสินค้าออก1ชิ้นเท่ากับว่าเรามีรายได้ขายปลีกค่ะ ข้อที่1นะคะมีรายได้จากการขายปลีกอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนออนไลน์ทั่วไป แล้วก็ข้อที่2ถ้าในกรณีที่เราแบบสร้างสายงานได้มีทีมงานนะคะมาสมัครกับเรารายได้ข้อนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นรายได้นะคะในข้อของค่าแนะนำการตลาดค่ะซึ่ง Super VIP จะรับอยู่ที่ 23% ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆสมมติว่าวันนี้เราเป็น Super VIP นะคะก็มีทีมงาน1คนเลยนะคะเข้ามาสมัครเป็น Super VIP กับเรานะคะ rate ชนกันตำแหน่งชนกันก็มีรายได้ค่าแนะนำการตลาดอยู่ 23% ซึ่งออนไลน์ทั่วไปอาจจะไม่มีข้อนี้ให้นะคะมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะซึ่งถ้าเขามาเป็น Super VIP กับเราอย่างเงี้ยบริษัทจะจ่ายค่าเหมือนค่าคอมมิชชั่นให้เราประมาณนี้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 34,000 บาทนะคะ 23% นะคะและนะคะรายได้ข้อต่อไปนะคะก็จะมีรายได้ในเรื่องของไมล์สะสมแห่งความสำเร็จซึ่งไมล์สะสมแห่งความสำเร็จนี้ครูพินกำลังจะบอกค่ะว่ามันเป็นรายได้ที่จะทำให้เรานะคะมี passive income นะคะมันจะมาจากนะคะการที่ทีมงานของเราเติบโตมากขึ้นมันจะขึ้นเป็นไมล์สะสมหรือการที่มีการซื้อซ้ำสินค้าในระบบอย่างเงี้ยค่ะจะขึ้นเป็นไมล์สะสมหมดเลยนะคะซึ่งในตัวของ Super VP จะได้ลึกลงไปถึงชั้นที่6นะคะลูกหลานเลนโหลนจนชั้นที่6อะค่ะยกตัวอย่างวันนี้นะคะเรามีทีมงานติดตัวเรา1คนและ1คนนี้เขาไปสร้างสายงานได้อีก100คนนะคะ1,000คนก็ได้ค่ะนะคะแล้วทั้ง1,000คนเนี้ย มีการเปิดบิลเข้ามาในระบบค่ะภายใต้ลูกของเราอีกทีหนึ่งนะเปิดบิลเข้ามาในระบบอ่ะคนละ150,000หรือคนละ 3,500 แล้วแต่ตำแหน่งค่ะทุกการเปิดบิลขายยอดมันขึ้นเราเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลย นะคะขึ้นเราเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะคะและเมื่อมีการเกิดไม้สะสมขึ้นนะคะเราก็จะเอาไว้แลกทองแลกบ้านแลกรถหรือในกรณีอีกรายได้ข้อหนึ่งที่เราจะได้รับจาก TSW นะคะนั่นคือการที่สมมติว่าลูกติดตัวของเรานะคะ ลูกติดตัวของเราค่ะเขาสั่งสินค้าไปแล้วสินค้าเขาขายหมดเรียบร้อยแล้วเกิดเขาอยากได้สินค้าไปสต็อกไปไว้ขายเองกินเองก็ได้ค่ะเขากลับมาสั่งซื้อซ้ำสินค้าในระบบนะคะ 20,000 บาทค่ะเราจะมีโบนัสซื้อซ้ำนะคะ 10% ให้กับทุกคนด้วยนะคะนั่นหมายความว่าสมมติว่าครูพินเนี่ยนะคะมีลูกทีม1คนเขาเปิดบิลไปครั้งแรกแล้วก็คือเราได้ค่าแนะนำไปแล้ว 23% แต่ทีนี้เขากลับมาซื้อซ้ำคีย์สั่งสินค้าในระบบอีก 20,000 บาทครูพินรับโบนัส 10% ค่ะจากการซื้อซ้ำทันทีค่ะของ 20,000 เก็ตไหมคะ ได้ทั้งกำไรนะคะ 10% และทุกการซื้อซ้ำยังได้ไมล์สะสมด้วยอีกค่ะ 5% นั่นหมายความว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งนะไมล์สะสมแห่งความสำเร็จไว้แลกบ้านแลกทองแลกรถค่ะทุกคนนะคะ และมันยังจะมีรายได้ในเรื่องของนะคะ ที่โปรโมชั่นต่อเดือนด้วยนะคะที่โปรโมชั่นต่อเดือนเนี่ยในกรณีที่นะคะ มันขึ้นอยู่แต่ละเดือนเนาะอย่างเดือนที่แล้วมันเป็น เงินขวัญถุงผ่าน1ใบได้ 20,000 บาท เงินขวัญถุงนะคะได้ฟรี 20,000 บาท แล้วก็ทริปเดือนนี้จะเป็นภูเก็ตนะคะทริปภูเก็ตซึ่งทำยอดแค่ 370,000 นะคะก็จะผ่านทริป1ใบถ้าเราผ่านหลายใบสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะแจ้งแอดมินแล้วก็บอกว่าขอเป็นเงินนะคะพอดีผ่านหลายใบอะไรอย่างนี้เนาะ แจ้งเขาได้หมดเลยนะคะเนี่ยคือข้อดีของระบบ TSW มันลงทุนแค่ครั้งเดียวค่ะเก็บเกี่ยวรายได้ตลอดชีวิตรายได้ส่วนใหญ่สำหรับของครูพินนะคะส่วนตัวครูพินนะคะทำ TSW รายได้ส่วนใหญ่มาจากการสร้างทีมขยายทีมงานค่ะที่ครูพินบอกว่าเริ่มต้น 3,500 บาทแล้วได้รับกำไร 600,000 นะคะรายได้นะคะ 600,000 นี้ส่วนใหญ่มาจากการสร้างทีมประมาณ 90% เลยมาจากสร้างทีมนะคะสร้างคนค่ะส่งต่อธุรกิจให้กับคนอย่างครูพินนะคะมาจาก 3,500 บาทแต่ทำไมถึงได้ 600,000 ว่ามายังไงวะเกิดจากการที่เราตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนใหญ่นั่นคือ Super VP ค่ะพอครูพินขึ้น Super VP แล้วเงินหมื่นเงินแสนมันไหลเข้ามาง่ายอะค่ะเพราะมันคือการขยายรายได้ของเราให้เพิ่มขึ้นเท่านี้ครูพินเป็นสมอครูพินมีรายได้ค่าแนะนำการตลาด 5% ค่ะ แต่ถ้าครูพินเป็น Super VP เลยครูพินรับ 23% ซึ่งมันต่างกันเยอะ 5 กับ 23 ต่างกันเยอะอยู่นะคะสำหรับใครที่นะคะเฮ้ยมองว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจครูพินนะคะยินดีแนะนำพวกเราทุกคนจ้า